ตอนนี้เป็นเวลา ทุกท่าน เที่ยงคืน 23ดิฉันเขียนงานก็ยังไม่เสร็จหรอกทุกคนมันเหลืออีก4ใบงานเราเขียนโจทย์มันไว้แล้วแหละ เขียนโจทย์ไว้แล้วแต่ว่า เราแบบถ่ายรูปมันมาไม่ชัดก็เลยทำต่อไม่ได้แต่ว่ากำหนดส่งคือพรุ่งนี้เช้านะ เที่ยงคืน 23แล้วไม่รู้จะตื่นตอนไหนนะทุกคนพรุ่งนี้ สภาพฉันจะได้ทำอาหารกินไหมพรุ่งนี้ เธอตาลามาก อ้ายฉันสร้างกรุงโรมไม่เสร็จฉันจะตายแล้วตอนเนี้ย ไปนอนกันแล้วทุกคนไป ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 ทุกคน โธ่คุณพี่ ฉันจะบ้าตาย โหเมื่อคืนเนาะ ถึงตี 1ฉันจะบ้า แล้วเดี๋ยวเรา จะมาทำกับข้าวกินวันนี้น่าจะไม่ไปเข้าแถวแล้วแหละทุกคน คือมันไป ทันมันไปได้แหละแต่ว่าเราจะไม่ได้กินข้าวไง โอเคทุกคนเดี๋ยว ไป อุ่นข้าวกับทำกับข้าวก่อนดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลา 6:50 แหละ วันนี้ไม่มีพกผันไป เข้าแถว เป็นอันขาดเพราะว่าไม่ทัน เพราะว่ามึกทำอาหารเสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำจัดการตัวเองเสร็จก็ ขึ้นมาแต่งหน้าเธอ โอ้ยนอยว่ะ ถ้าเมื่อคืนทำจนเสร็จนะ ตี 3คักๆ ไม่เสร็จหรอกทุกคนไม่น่าจะได้ส่งตอนเช้าอ่ะ โอ้ยจะบ้าตาย เรารีบไปแต่งตัวรีบไปกินข้าวก่อนทุกคน ลิมิตของเราต้องถึงวิไลไม่เกิน 2:30 หรือว่า 8:30เฮ้ยมาแล้ว 7:12 ข้าวสวยปลาทูอบ แล้วก็ผัดกะเพราจ้าขออนุญาตไปกินข้าวกันก่อนนะคะ สรุปแล้วก็คือใช่จ้าฉันไปเข้าแถวทันนะจ๊ะ ว่ะ ความสามารถจริงๆหลังจากนั้นก็ขึ้นมาเรียน คาบเช้านะทุกคนก็ อันนี้ก็คือทำ อะไรนะ นั่นแหละครูให้ทำ ใบงานนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยทำเสร็จแล้วยังไงเธอฉันบันทึกแล้วฉันก็เข้าไปดูในไฟล์แล้วใช่ไหมว่ามันเด้งไปแล้วเธอ แต่ว่าพอจะส่งจริงๆมันหายอ่ะหายเลยโมโหมากฉันทำครบทุกใบงานด้วยประเด็นอ่ะ โอ้อยากจะร้องไห้บ้าเอ้ยมันมีทั้งตารางมีทั้งอะไร โถเอ้ยแต่ก็ได้ส่งกันแหละทุกคน สูเที่ยง57เราเพิ่งเลิกเราไม่ไปกินข้าวกันเลยจ้ะ
ตัวเป็นเงินเนี่ยก็คืออะไรนะครับจำได้ไหม มีอะไรนะ เวลาเรา merge เนี่ยก็คือรวม ก็คือตัวนี้นะ
แล้วเราก็เรียนวิชาประมาณการนะทุกคน แล้วก็กลับมาถึงบ้านค่ำมืดแล้ว ก็ไปกินก๋วยจั๊บกับน้อง ฉันกินเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 18ทุกคน ไปกินก๋วยจั๊บมา แล้วก็ ไปขอข้าวน้ามาให้โอเลี้ยง เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้หมาข้าวไว้หรือ เพราะว่าเมื่อเช้ากินแบ่งกันคนละครึ่งกับโอเลี้ยง หมดหม้อ แล้วมันเลิกกลับมาค่ำทุกคน ก็เลยไม่ได้ทำอาหารนะ แต่ว่าเดี๋ยว พอน้ำขึ้นมาแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะหม่าข้าวเหนียวพรุ่งนี้ เอ้ย ใช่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 เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน ทุ่มกว่าแล้วอะร้อนมากนะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะทุกคนถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ไปอาบน้ำแล้วอุ้ย